ไลฟ์กระทันหันเนาะแต่ว่าอีเกิ้งก็บอกเพื่อนๆแล้วแหละบอก AI แล้วแหละว่าอีเกิ้ง ลงขอลงไปธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับมาใหม่เนาะ มาแล้วเพื่อนๆขอบคุณ6 ล้านดวงตานะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะเดี๋ยวชะเง้อไปเดี๋ยวพี่ไทยแลนด์ก็บอกว่าเธอไม่ต้องชะเง้อไอ้หน้ามานะ มันน่ากลัวเขาบอกอย่างนี้ มันน่ากลัวเธอไม่ต้อง เธอไม่ต้องชะเง้อมาเมื่อคืนรู้สึกหนาวไหมทุกคนเมื่อคืนอ่ะ เมื่อเช้าก็หนาวนะ เมื่อเช้าหนาว หนาว เมื่อเช้าหนาวอาบน้ำก็กั้นใจอาบอ่ะ ดีนะยังเป็นวันศุกร์ เป็นวันเสาร์เนาะเป็นวันพักผ่อนเนาะ เดี๋ยว นู่นแหละทุกคนไลฟ์ลงไลฟ์สดนู่นแหละลงไลฟ์สดนู่นแหละถึงจะไอ้นี่ ถึงจะซักผ้าเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ10 ล้านดวงตาอย่าลืมกด subscribe นะคะขอบคุณ15 ล้านดวงตาจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณเด้อ มาเรามาทักทายกันได้นะทุกคนเนาะทักทายกันได้ขอบคุณนะคะมีอะไรพิมพ์เข้ามาหาอีเกิ้งได้นะทุกคนนะ แล้วก็เอากับข้าวเก่านี่แหละมาตั้งไว้เนาะมันคงไม่น่าเกลียดหรอกเนาะ กับข้าวมาตั้งไว้เนาะ ตั้งไว้โดยที่แบบมันแก้เขินได้ไง แก้เขินได้เนาะ เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนกำลังคอมเมนต์มาเลย ก็ต้องลง กระทันหัน ลงกระทันหันเนาะ ลงกระทันหันแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นใหม่กันได้นะทุกคนแดดร้อนร้อนทั้งกรุงเทพอ่ะ แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะคะอย่าลืมนะคะตรงนี้นะทุกคนนะขอบคุณ20 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้กำลังจุดจาดฟาดบึ้มเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่กันได้เนาะ มีอะไรก็ พูดคุยทักทาย วันนี้อะไรนะรายการอะไรนะที่พี่ไทยแลนด์บอกอะ The Grow ใช่ไหมThe Grow ใช่ไหม Hi อะไรอะเขียนอะไรเนาะนี่ E E อะไรเนี่ย ด่ากันหรือเปล่าเนาะ <laughs> น่าจะมีตัวหนังสืออีกมีไอ้นี่เนาะ มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้โทรศัพท์อีกสักเครื่องหนึ่งแล้วมาพิมพ์ดูว่า เขาเขียนอะไรเนี่ย E E R เนี่ยมัน เป็นภาษาเพาะไหมทุกคน เป็นภาษาเพาะหรือเปล่าพิมพ์เพาะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เห็นว่าอีเกิ้งไอ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็เขียนภาษาอังกฤษออกมานะเขียนด่าไอ้เกิ้งก็อ่านไม่รู้นะไม่รู้นะว่าเขาเขียนด่านะ พิมพ์เป็นภาษาไทยมาก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วพิมพ์ด่าไอ้เกิ้งอ่านไม่ออกถ้าอ่านออกอีเกิ้งก็จะลบคอมเมนต์นะ ทุกคนนะ ขอบคุณ32ล้านดวงตาอย่าลืมกด subscribe นะคะ subscribe ตรงนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ขึ้นมารอบสองเนาะ มารอบสองเงินฟ้า เงินฟ้าข้างบนก็เขียนว่าอะไรอ่ะ อ่านให้พี่อีเกิ้งหน่อยเนี่ย EER เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรขอบคุณสติกเกอร์นะคะเหินฟ้า พี่เกิ้งมารอบสองนะ ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ ไฮ สวัสดีค่ะ พี่เกิ้งมารอบสองรอบแรกเธอยังไม่เข้ามาใช่ไหม รอบแรกยังไม่เข้ามาเพราะว่าขนส่งโทรมาไงมาส่งของพี่เกิ้งก็เลย ขออนุญาตลงเนาะเพราะว่าไลฟ์ได้ประมาณสัก น่าจะ40กว่านาทีนี่แหละ นุ่มนิ่มสวัสดีครับ สวัสดีนะครับนุ่มนิ่ม สวัสดีจ้า เหินฟ้าบุรพาสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณสติกเกอร์นะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะนุ่มนิ่มนะ นั่นแหละพอดี ยายป้าพาเพลินพี่นุชอีกเกิ้งมารอบสองนะ รอบแรกพี่นุชได้เข้ามาไหม ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะพี่นุชบอกว่ายาวไปยาวไปเนาะขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่นุชนะขอบคุณเหินฟ้าขอบคุณนุ่มนิ่มนะคะขอบคุณ39ล้านดวงตากับ2 sub นะคะ อีเกิ้งมารอบสองพี่นุช รอบแรกขนส่งโทรมาเหมือนรอบนั้นแหละ เขาโทรมาหาอีเกิ้งบอกว่าอีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวผมเข้ามาส่งของนะว่าอย่างนี้ แล้วก็โอเคกำลังไลฟ์สดได้ประมาณสัก พี่ม่วงมาเจอพอดี